โอ้ดูสิครับ มันไม่ใช่วัวนะมันเป็นช้าง <laughs> โอ้โหดูสิครับผู้ชม อือหือ ก่อนที่วัวจะออกไปทับนี่ต้องให้กินอะไรพิเศษไหมครับป้า
มาแล้วแต่เขาเรียกมาก็ไปไปนี่เลย
โอ้ ตัวนี้ชนไหมครับป้าไม่ชนใช่ไหม
ใช่
โอ้ดูผู้ชมดูสิครับมันย่างสามขุมมา โอ้โหผู้ชม เกิดมาก็เพิ่งเคยเจอวัว สวัสดีครับผู้ชมตอนนี้ผมมาถึงฟาร์มที่มีวัวพ่อพันธุ์ชาวัวชาเล่ที่เขาเรียกว่าให้ลูกแฝดนะผู้ชมครับแล้วก็มีหุ่นที่ดีใหญ่กำยำโอ้สวยมากๆคุณผู้ชมครับเป็นอะไรที่ผมประทับใจจริงๆนะครับตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศ คอกวัวบ้านๆนะผู้ชมครับแต่วัวที่นี่ไม่บ้านนะผู้ชมครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับสวัสดีครับคุณป้า
จ้ะจ้ะ
ที่นี่ที่ไหนครับ
โคกกระเพาคุ้มโคกยางจ้ะ
อืมคุณป้าชื่ออะไรครับ
บอกชื่อ ผู้ชายกดไปนะ
อ๋ออาผู้ชายชื่ออะไรครับ
ตาสมอบตสมภพจ้ะ
อบตสมภพ
จ้ะ
มีเบอร์โทรไหมครับป้า
นี่จ้ะ
เบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดเจ็ด สองสี่ศูนย์เก้าหกห้าเจ็ด
สามารถที่โทรมาสอบถามได้โดยตรงเลยเนาะ
จ้ะ
ขอเบอร์อีกครั้งหนึ่งครับป้า
เอาสองเบอร์ไป
ครับผม
ศูนย์เก้าแปดสี่สี่เจ็ดห้าสองแปดสอง
โอเคครับผู้ชมสามารถที่โทรมาสอบถามได้โดยตรงนะผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปไล่เรียงทำความรู้จักกับวัวแต่ละตัวของคุณป้าครับไปเดี๋ยวเราไปชมกันครับ
อันนี้ก็พ่อพันธุ์นั่นแหละผสมเกือบทุกวันเลยแหละ
อันนี้คือวัวพ่อพันธุ์ใช่ไหมครับ
จ้ะ
ตัวนี้กี่ปีแล้วครับป้า
สี่ห้าปีละมั้งตัว
สี่ห้าปีแล้วใช่ไหมครับ
จ้ะเนาะ ตัวใหญ่อันนี้ใหญ่ที่สุด
ใหญ่ที่สุดแล้วใช่ไหมครับ
จ้ะ
โอ้เนี่ยผู้ชมครับ
ใหญ่ที่แล้วเนี่ย
อันนี้คือวัวพ่อพันธุ์ชาโลเล่นะครับ
จ้ะ
ข้อดีของวัวตัวนี้มีอะไรบ้างครับป้า
โอ้ยมันทำเงินให้ป้าอย่างเยอะตั้งแยะเกือบร้อยตัวสองร้อยตัวได้หรอ
โอ้ เกือบสองร้อยตัวแล้วครับอืมเนี่ยผู้ชมครับ
จ้ะ
ดูนะครับผู้ชมมันยืนเป็นงานมากเลยผู้ชมครับ ขาใหญ่เนาะป้าเนาะ
จ้า
อืมเนี่ยผู้ชมครับ สูงประมาณเท่าไหร่ครับป้าตัวนี้
นี่สูงสุดประมาณเท่าไหร่ล่ะป้าก็ไม่เคยอย่างนี้เนาะ
ไม่เคยได้วัดใช่ไหมครับ
จ้ะ
อ่าป้าลองวัดให้ดูหน่อยก่อน
ไกลตัวมันไม่ค่อยได้หรอก
ไม่ได้ใช่ไหมอ๋อ
ถ้าคอเขาได้อยู่
ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ ก็ประมาณสักร้อยหกสิบร้อยห้าสิบได้อยู่เนาะป้าเนาะ
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้เนี่ยผู้ชมครับ
เนาะ
ตัวใหญ่มากๆเลยคุณป้ารับผสมพันธุ์ด้วยใช่ไหม
จ้า
ครั้งละเท่าไหร่ครับป้า
ออกจากคอกก็ห้าร้อยแล้ว
ออกจากคอกห้าร้อย
จ้า แถวๆนี้ไปไกลกันแล้วแต่ระยะทาง
ไปไกลแล้วแต่ระยะทาง
จ้า
อ๋อผู้ชมครับถ้าเกิดว่าออกจากคอกก็คือห้าร้อยถ้าเกิดผมจูงวัวมาผสมที่นี่เท่าไหร่ครับ
จ้า เอาสามร้อยเท่านั้นแหละ
ฮะ
เอาสามเท่านั้นแหละ <laughs> สามแม่มา
<laughs> ผู้ชมครับ คุณป้าเขาเอาสามร้อยนะครับถ้าจูงวัวมาทับที่หน้าคอก
เออ จ้า
แต่ถ้าเกิดว่าไปบริการก็คือห้าร้อยแต่ถ้าไกลก็อยู่ที่
จ้า ระยะทางจ้าแล้วแต่จ้า
ระยะทางเนาะ วัวตัวนี้ให้ลูกสวยไหมครับป้า
โอ้ มีแต่คนยกนิ้วให้เลย
โอ้ผู้ชมครับมีแต่คนยกนิ้วให้เลยนะผู้ชมครับ อันนี้ชื่ออะไรครับป้า
เรียกแต่ชาลาเล่ใหญ่อะใหญ่ตัวใหญ่
ใช่ ไม่ชื่อของมันป้าให้ชื่อว่าอะไรครับ เรียกมันว่าอะไรฮะ
เรียกแต่ตัวใหญ่พ่อใหญ่กับเขาตัวใหญ่
อ๋อเรียกแต่พ่อใหญ่ใช่ไหมครับ
ตัวใหญ่
อืมเนี่ยผู้ชมครับ มันใหญ่จริงๆนะป้าเนาะ
จ้ะ
ดูสิครับผู้ชมครับคุณป้าเลี้ยงวัวทั้งหมดกี่ตัวครับ
พ่อพันธุ์ทั้งหมดสี่ตัวจ้ะ
อยู่ไหนบ้างครับ
ไม่พ่อกัน
อ้าวผู้ชมไปชมได้ไหมครับโอเคครับผู้ชมครับ
จ้ะได้
คุณป้าทำไมถึงเลี้ยงวัวครับ
อ๋อกูป้าเนาะ พ่อแม่เป็นเกษตรกรมาแต่แต่ไหนแต่ไรก็สืบทอดมา
อ๋อนี่คือสิ่งที่สืบทอดมาจากรุ่นพ่อรุ่นแม่
จ้ะ จ้ะ
เป็นอาชีพได้เลยเนาะ
จ้ะ
ภูมิใจไหมครับป้า
ภูมิใจมากเลยได้ลูกเรียนได้อะไรได้กินอยู่กับมันนี่แหละ
อืม ได้ลูกเรียน
เพราะว่าป้าไม่มีความรู้อะไรเนาะอยู่ทำนา
อ๋อโอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ ป้าผู้ชมครับผมเจอ <laughs> ดงชาเล่จริงๆนะผู้ชมครับโอ้สวยงามมากๆครับตัวนี้ตัวนี้กี่ปีแล้วครับป้า
สามแล้วมั้ง
สามปี
จ้ะ
ผสมยังครับนี่
ได้ทั้งสามตัวเลยทั้งสี่ตัวทั้งสี่ตัวเลยไหนนะอันนั้นเล็กสุด
ได้ทั้งสามตัว โอ้ โอ้ผู้ชมสวยมากเลยตัวนี้ครับผู้ชมครับ
สามไอ้เปิดไฟต้องเปิดไฟไหม
เปิดได้เลยครับป้า โอ้โหเนี่ยผู้ชมครับสวยงามมากๆเลยนะครับผู้ชม เดี๋ยวคุณป้าจะเปิดไฟให้นะผู้ชมครับ โอ้ เนี่ยผู้ชมครับอือหือ ตัวนี้ให้ลูกสวยไหมครับป้า
จ้า
อืมสวยทุกตัวเลยใช่ไหมครับ
สวยทุกตัวเลยจ้า
อืมอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เราเลี้ยงวัวใหญ่ๆอย่างนี้ครับป้า
ก็มันไม่มีงานอื่นทำเนาะทำแต่นาก็เลยเอาพวกนี้แหละมา
อ๋ออันนี้เราหาเราหาซื้อที่ไหนครับ
ซื้อมาตั้งแต่เล็กๆเนี่ยขนาด
อ๋อ
ซื้อเห็น
คุณคุณป้าครับ
เห็นสวยๆเห็นสวยๆก็ซื้อมาไว้เลย
สอบถามนิดหนึ่งครับป้าเรามีวิธีการเลือกพ่อพันธุ์ไหมครับ
เลือกจ้ะต้อง
เราต้องดูยังไงครับป้า
ดูเสื้อเสื้อตรงมันแล้วดูขาดู ดูหน้าตามันดูหางมันดูอะไรดู
เอา
ดูทุกส่วนเลย
ดูทุกส่วนเอาอย่างเช่นตัวนี้ครับป้าที่ป้าว่าสวยถูกใจป้ามีตรงไหนบ้างครับ
ป้าก็ว่าดูสิมันไม่มีที่ติเลยเนาะแต่ละตัว
อ้า วผู้ชมครับไม่มีที่ติ
นั่นแหละ
เนี่ยผู้ชมครับโอ้ ตูดมันก็ใหญ่นะป้าเนาะ
นะ
อืมเหลือใจจริงๆคุณป้าให้กินอะไรบ้างครับนี่
เอาไปผูกกินหญ้ากินอะไรตอนนั้นก็มีใส่พวกรำเพื่อให้กินทีละนิดทีละนิด
อ๋อ โอเคครับผู้ชมครับเนี่ยผู้ชมครับ ตกเย็นก็ให้กินรำ
จ้า
หัวอาหารกลางวันก็ผูกให้กิน
จ้า เอาออกข้างนอกเลย
อ๋อผู้ชมครับ
ก็สองสามปีขึ้นไปเหมือนกันเลยสามปีจ้ะสามปี
สามปีขึ้นไป มีตัวไหนที่คุณป้าจะขายบ้างไหมครับ
ตอนนี้ยังเลยจ้ะเพราะว่ามันหารายได้ให้
ยังใช่ไหมครับ เพิ่งหารายได้ให้ใช่ไหมครับผู้ชมครับคุณป้าเอาออกมาข้างนอกได้ไหมครับ
จ้ะ ได้
โอ้ไม่ธรรมดาผู้ชมครับผมขับรถผ่านมาทุกครั้งครับบ้านหลังนี้แล้วมองซ้ายตลอดนะผู้ชมครับแต่ไม่เคยเจอเจ้าของบ้านนะครับเจอแต่คอกวัวนะผู้ชมครับอืม ผู้ชมรอชมนะครับ โอ้เขาชื่ออะไรครับป้าตัวนี้มีชื่อไหมครับ
เรียกเตี้ย
เรียกไอเตี้ย <laughs> คือปก
เพราะมันเตี้ยกว่าเขา
ครับคือปกติวัวชาเล่มันจะไม่สูงนะป้าเนาะ อู้ ตัวนี้ชนไหมครับป้าไม่ชนใช่ไหม
ไม่
โอ้ดูผู้ชมดูสิครับมันย่างสามขุมมา โอ้โหผู้ชม
มานี่
เกิดมาก็เพิ่งเคยเจอวัวสวยเงี้ยผู้ชมครับอือหือดูครับ ดูแข้งดูขาของมันครับผู้ชมครับ โอ้ โห สวยงามมากๆครับผู้ชมครับ โอ้ เหลือใจครับป้าอันนี้ซื้อมาตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหมครับ
จ้ะ
อืม โอ้หน้าตาฝรั่งจ๋าเลยนะครับป้าโอ้ สวยงามมากๆข้อดีของตัวนี้ไม่มีที่ติแล้วป้าเนาะ
ของป้าไม่มีที่ติเลย
อืมให้ลูกสวยทุกตัวเลยใช่ไหมครับ
จ้ะ
มีลูกที่อยู่แถวๆนี้บ้างไหมครับป้า
อันนี้ต้องถามลุงเพราะลุงเป็นคนเอาไปป้าถ้าเอามาจากบ้านป้าเป็นคนทำให้
อ๋อ อ๋อ
มีแล้วมันมีมันมีลูกนั่นแหละแต่ป้า
อืมผมอยากจะไปเห็นลูกเขาจังเลยครับคุณป้าโอ้สวยงามมากเลยผู้ชมครับเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆนะครับผู้ชมครับต้องขออนุญาตเดินช้าๆนะครับเดี๋ยววัวเขาจะตื่นนะผู้ชมครับ
ต้องถามลุงเรื่องลูกอ่ะ
อ๋อเนี่ยผู้ชมครับ คุณป้าครับถ้าตัวนี้จูงมาทับคุณป้าเอาเท่าไหร่ครับ
ห้าร้อยเลยจ้ะ
ห้าร้อยนะผู้ชมครับ ตัวนี้ถ้าจูงมาทับห้าร้อยแต่ถ้าไปบริการนะครับ
ก็เจ็ดร้อยขึ้นไปเลยจ้ะ
เจ็ดร้อยขึ้นไปนะผู้ชมครับ
ออกจากคอกก็เจ็ดร้อยได้ตัวนี้
ถ้า ออกจากคอกเจ็ดร้อยถ้าจูงมาทับที่นี่ห้าร้อย
จ้ะ จ้ะถ้าไปไกลๆก็ตามระยะทางอีก
อืมเนี่ยผู้ชมครับอือหือสวยจริงๆครับคุณป้าคุณป้าเอาเก็บได้เลยครับตัวนี้ครับอือหือ
จ้ะ
รู้ตัวไหมมีวัวสวยเนี่ย
อืม
<laughs> โอ้เนี่ยผู้ชมครับ เป็นสิ่งที่ปลูกฝังมาตั้งแต่รุ่นแม่เนาะ
จ้ะ
แล้วลูกสาวของคุณป้าชอบเลี้ยงวัวไหม
ลูกสาวก็เขาก็เรียนจนจบก็เป็นพยาบาลเป็นอะไรเขาก็ไม่ค่อยได้มาช่วยดูหรอกจ้ะ
อ๋อ ลูกสาวคนเมื่อกี้เป็นพยาบาลใช่ไหมครับอืมเดี๋ยวผู้ชมดูสิครับ หนักประมาณสักกี่กิโลครับป้า
ถึงถึงหกเจ็ดมั้งถึงมั้ง
ถึงหกเจ็ดร้อยกิโลอยู่เนาะ
ถึงมั้ง ถึงมั้งเนาะ
อืม คอกนี่ง่ายๆนะครับป้า คอกวัวแบบไม่มีไม่มีอะไรพิเศษเลยนะผู้ชมครับคอกบ้านๆจริงๆนะผู้ชมครับ โอ้โหดูสิครับ ตอนเย็นคุณป้าให้มันกินอะไรบ้างครับนี่
ก็อย่างนะอย่างว่านั่นแหละวันละครั้งจ้ะเนี่ยเนี่ยของมัน
เหมือนกันใช่ไหม อ๋อ เนี่ยผู้ชมครับนี่คืออาหารของเขานะครับ
เนี่ย ให้วันละครั้งแค่นั้นเลย
ให้ครับวันละครั้งใช่ไหมครับ
จ้ะ
อืมสวยจริงๆครับตัวนี้ผู้ชมครับ ไม่เสียใจที่ผมเลิกงานแล้วรีบมาถ่าย <laughs> ผู้ชมครับโอ้โหดูสิครับ
เพราะว่าป้าไม่ใช่เลี้ยงวัวผู้ดีที่ไหนให้มันกินหญ้าข้างนอกข้างนอกแล้วก็ออกมาก็
อ๋อ คือเลี้ยงตามโซ่เสเราเลยเนาะ
จ้าคือยังสกราวจ้ะไหน
อย่างโซ่กราวเลยผู้ชมก็คือตามบ้านนอกเราเนี่ยผู้ชมครับโอเคครับผู้ชมครับสวยงามมากๆครับตัวนี้อือหือแล้วด้านนู้นครับป้า
อันนู้นก็สไตล์อันนี้แหละเลือดเนี่ยน้องเนี่ย
อ๋อเลือดสูงเหมือนกันใช่ไหมครับเนี่ยผู้ชมครับก็ง่ายๆผู้ชมครับใช้พื้นที่ของบ้านในการทำคอกนะครับแล้วก็ให้วัวเล็มหญ้าธรรมชาตินะครับตกเย็นมาก็ให้กินหัวอาหารนิดหน่อยนะผู้ชมครับ วัวพ่อพันธุ์มีทั้งหมดสี่ตัวผู้ชมครับ ออกงานทุกตัวไหมครับป้า
จ้า
อืม
ผัดกันเพราะว่ามัน
ให้เขาได้พักใช่ไหม
จ้ะแล้วแต่แต่อีกบางคนเขาก็เลือกด้วยอย่างเงี้ย
อืม อ๋อเขาเลือกพ่อพันธุ์ได้ด้วย
เอาตัวเล็กเอาตัวใหญ่อย่างเงี้ย
อ๋อมีงั้นใช่ไหมครับ
แต่แต่แม่พันธุ์แม่พันธุ์ตัวใหญ่ก็เอาใหญ่ไปนั่น
อ๋อถ้าไม่พันธุ์ตัวใหญ่ก็เอาใหญ่ไป
ตัวใหญ่ตัวสูงเงี้ย
ครับผม
แต่ถ้าตัวขนาดกลางกลางวัวไทยก็เอาพวกอย่างนี้
ครับผมเนี่ยผู้ชมครับเดี๋ยวคุณป้า ต้องขอขอบคุณมากๆครับที่ให้เราได้ดูวัวสวยๆนะผู้ชมครับ เกิดมาผมก็ไม่เคยได้เจอวัวพ่อพันธุ์สวยๆนะผู้ชมครับ แล้วก็เป็นผู้หญิงด้วยนะครับผู้ชมที่ดูแลวัวเลี้ยงวัวคุณป้าพาวัวไปทับเองเลยใช่ไหมครับ
ไม่ส่วนมากถ้าขนมพ่อขาวกับลูก
อ๋อ
แต่ถ้าเขามาที่บ้านถ้าไม่มีผู้ชายอยู่บ้านก็ทับให้ได้
อ๋อเนี่ยผู้ชมครับเดี๋ยวรอชมเจ้าตัวนี้นะผู้ชมครับตัวนี้กี่ปีแล้วครับป้า
นี่อ่อนกว่าเขาอ่ะ
อ๋อตัวเล็กเลยใช่ไหมครับนี่
จ้ะ อายุน้อยกว่าเขา
อายุน้อยกว่าเขานะผู้ชมครับอ่าเดี๋ยวรอชมตัวนี้ครับผู้ชมครับ สังเกตว่าวัวตัวใหญ่มันไม่ค่อยดุนะป้าเนาะ
จ้ะจ้ะจ้ะ จ้ะออกไป
อ่าเดี๋ยวผมให้ผมถอยมาก่อนครับผู้ชมให้เขาออกมานะฮะเขาอาจจะกลัวผมนะผู้ชม
ไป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  ไป
เนี่ยมาแล้วผู้ชมครับ โอ้ดูสิครับ มันไม่ใช่วัวนะมันเป็นช้าง <laughs> โอ้โหดูสิครับผู้ชม อือหือ ก่อนที่วัวจะออกไปทับนี่ต้องให้กินอะไรพิเศษไหมครับป้า
ไม่แล้วแต่เขาเรียกมาก็ไปไปนี่เลย
อืม
คือให้กินช่วงตอนเย็นอย่างเดียวอ่ะ
คืออาหารตอนเย็นอย่างเดียว
จ้ะ
อืมนี่ดูสิครับผู้ชม โอ้ หน้าตาฝรั่งจ๋าทุกตัวเลยผู้ชมครับอ่าดูชัดๆนะผู้ชมครับ วัวเชื่องมากๆเลยผู้ชมครับไม่ไม่ทำอะไรผมเลยนะครับ ถือเป็นเรื่องที่ดีนะผู้ชมครับ ให้ดูไข่นะผู้ชมครับชัดหรือเปล่า เนี่ยผู้ชมครับอืมสวยงามจริงๆครับตัวนี้ ตัวนี้กี่ปีแล้วครับป้านี่น้องเล็กสุดนี่
คือถ้าน้ำเชื้อมันแข็งแล้วต้องสองปีขึ้นอะเนาะ
อ๋อสองปีขึ้นไปถึงจะทับได้ตัวนี้ฝึกยังครับนี่
ได้ จ้ะ ประมาณสองสามแม่แล้ว
สองสามแม่แล้วอ๋อ <laughs> มือใหม่ใช่ไหมเนี่ย
จ้ะนี่มือใหม่
โอ้เนี่ยผู้ชมครับแต่ว่าพอพวกนั้นแก่ก็มาเป็นตัวนี้ แล้วเราก็หาใหม่อีกอ๋อโอเคครับผู้ชมครับอ่ะคุณป้าเก็บได้เลยครับ
คือมันผลัดเปลี่ยนกันน่ะแล้วแต่เขาจะเลือกเอาอย่างเงี้ย
อืม วัวเราจะไม่ช้ำด้วยเนาะ
จ้ะ
ถ้าเรา ปล่อยเอามันไปทับทุกวันมันก็ช้ำเนาะป้าเนาะ
จ้ะ
อืมสวยงามมากๆครับผู้ชมครับ
นี่มันหิวแล้วนี่ ไม่มีอะไรมากก็ดีดูสิ
อ๋อ อืม
ข้าวโพดสับแล้วก็ รำแล้วก็หัวหา
แค่นั้นใช่ไหมครับ
จ้ะ
ไอ้ดำๆนี่วัวอะไรครับป้านี่
อันนั้นก็ซื้อมาขายเหมือนกันซื้อมาขายไปด้วยอย่างเงี้ย
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับป้า
เรียกสี่หมื่นสามจ้ะ
สี่หมื่นสาม
จ้ะ
ผมว่าได้ขายแน่นอนครับป้า
ช่วงนี้ตลาดเขาปิดกันเลยติดมืออยู่หลายตัว
คุณป้าขายสี่หมื่นสามนะครับ
จ้ะ
ตัวผู้ตัวเมียครับป้า
ตัวผู้จ้ะ
ตัวผู้โอเคครับผู้ชมครับผมต้อง มาถ่ายอีกครั้งแน่นอนผู้ชมครับจะให้ผู้ชมได้ซื้อตัวนี้นะผู้ชมสี่หมื่นสามราคาไปต่อได้เลยผู้ชมครับ ผมอยากจะมีตังค์ซื้อจริงๆเลย <laughs> เอาคุณป้าเอาเก็บได้เลยครับ
จ้าจ้าจ้า
เนี่ยผู้ชมครับตอนนี้คุณป้าก็เอาวัวเข้าคอกเรียบร้อยแล้วผู้ชมครับเป็นเด็กว่านอนสอนง่ายจริงครับวัวที่นี่นะผู้ชม อืมสุดยอดจริงๆนะครับ คุณป้า <laughs> สุดยอดนะครับ กลัวไหมครับป้าวัวตัวใหญ่เนี่ย
ก็มีกินหอยแล้วยังกลัวเธออยู่
อ๋อมันชินเหยนะผู้ชมก็ชินแล้วนะครับไม่รู้จะกลัวอะไรใช่ไหมครับป้าอ่าเนี่ยผู้ชมครับ บรรยากาศคอกวัวบ้านเลยนะผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวนี้นะผู้ชมครับคุณป้าขายสี่หมื่นเท่าไหร่นะครับ
สี่หมื่นสาม
สี่หมื่นสามนะผู้ชม เนี่ยผู้ชมครับวัวตัวนี้นะครับวัว แองกัสหรือวากิวครับป้า
ไม่รู้อะไรหรอก
ไม่รู้อะไรเนาะแต่ว่าเป็นวัวสีดำนะป้าเนาะ รัก
มีใบผสมเหมือนกันแต่ไม่รู้มันเรียกพันธุ์อะไรหรอก
นี่ ตัวผู้ตัวเมียครับนี่
ตัวผู้จ้ะ
ตัวผู้คุณป้าขายสี่หมื่น สี่หมื่นสามใช่ไหมครับ
จ้ะ
สูงประมาณเท่าไหร่ครับป้าพอจะกะได้ไหมครับตัวนี้
เนี่ยมันก็สูงแล้วนะ
เดี๋ยวผมจะเล็งผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะเล็ง
อืม
ประมาณสักคานไม้ข้างหลังเนาะป้าเนาะ
จ้ะ
อ่ะคุณป้ามาวัดให้ผมวัดคันไม้ผมหน่อยครับถ้างั้น
มันก็สูงอยู่นะ สูงนะ
อ่านะครับผู้ชมประมาณ ร้อยห้าสิบนะครับสี่หมื่นสอง ไม่ต้องต่อนะป้าเนาะ
สี่หมื่นสาม
อ่าสี่หมื่นสาม <laughs> ตัวทีครับ
ต้องต่อ
สี่หมื่นสามนะครับผู้ชมไม่ต้องต่อเนาะโอเคครับถ้า
บอกราคาขายเลยเนี่ย
ราคาขายเลยไม่ต้องต่อนะโอเคผู้ชมครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้ป้าทิ้งท้ายถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวเหมือนกับเราครับต้องทำไงบ้างครับป้า
อ๋อก็ใจหนึ่งใจต้องรักถ้าไม่รักก็คือจะเธอไอ้เกิดไอ้เนาะ ก็
<laughs> คุณป้าเขาบอกว่าครับคุณป้าเขาบอกว่าถ้าใจไม่รักก็
อะคละอืม มันชอบมันนึกมันชอบคือตัวเรื่องเกมเกิดโอ้ยเนาะต้องคนชอบด้วย
แง่ ถ้าคนไม่ชอบก็เลี้ยงไม่ได้นะป้าเนาะโอเคครับผู้ชมครับ
เนาะ อืม
ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมนะครับถ้าใครสนใจที่อยากได้พ่อพันธุ์สวยๆไปผสมก็โทรสอบถามได้นะป้าเนาะโอเคครับผู้ชมครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันคอกหน้าครับสวัสดีครับ
จ้า